ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะมาแนะนำนะครับ อยากจะมาแนะนำกับท่านผู้ชมว่าปลูกต้นไม้ฤดูแล้งนะครับ ปลูกต้นไม้ฤดูแล้งปลูกยังไงให้รอดแล้วเราจะ ได้ไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะครับท่านผู้ชม ปลูกอย่างเงี้ยนะครับ รอด 100% นะครับท่านผู้ชม อันนี้ ผมจะพาท่านผู้ดูผู้ชมมาดูกันเนี้ยแล้วผมจะมาแนะนำกับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ก็จุดประสงค์ว่า เราปลูกต้นไม้ฤดูแล้งเนี้ยนะครับ ปลูกยังไงให้มันรอดนะครับ ปลูกยังไงที่ เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะครับ5 วันอาทิตย์หนึ่ง7 วันรดทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมทำอย่างไรนะครับ แต่ช่วงอากาศร้อนร้อนเนี้ยนะครับ ถ้ามาติดหน้าฝนถ้าเราปลูกหน้าแล้งแล้วมันเข้าหน้าฝนเนี่ยมันจะโตไวนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ผมจะมาแนะนำและจะหาท่านผู้ดูผู้ชม มาทำกันนะครับ แต่ประเด็นหลักวันนี้ผมจะ ปลูกมะม่วงนะครับ ผมปลูกมะม่วงท่านผู้ชม ก็ผมซื้อมา3 ต้นนะครับ ก็วันนี้ก็จะปลูกสักต้นนึงก่อนนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลานะครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลา ก็ เอาแค่ต้นเดียวก่อนนะครับ มะม่วงต้นนี้นะครับ คือ มะม่วงเบานะครับมะม่วงพันเบา หรือเขาเรียกว่ามะม่วงเบาที่ มันออกลูกตลอดนะครับท่านผู้ชมมะม่วงกิน ลูกดิบนะครับ ท่านผู้ชมก็คงรู้นะครับ เมื่อก่อนก็ดังดังนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ ยัง เป็นที่ต้องการตลาดอยู่นะครับเฉพาะต้นพันธุ์นะครับ เมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ที่ผมไปถามเนี่ยราคาสูงลิ่วเลยนะครับท่านผู้ชม ราคาสูงลิ่วเลย ราคาสูงถึงต้นละ300นะครับ อย่างถูกสุดก็250นะครับ อันนี้ผมซื้อมา3 ต้นนะครับ3 ต้นก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ แต่ผมจะปลูกต้นเดียวก่อนนะครับท่านผู้ชม ผมซื้อมาต้นนึงคือ เขาบอกว่า มะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงนะครับ แต่สีมันเป็นสีม่วงนะครับท่านผู้ชมแต่ปกติแล้วมะม่วงมันจะออกเป็น สีเขียวอ่อนนะครับ แต่ว่าก็เห็นเขาบอกว่าเป็นมะม่วง พันธุ์ของน้ำดอกไม้ แต่มันออกสีม่วงสีเหมือนแอปเปิลเลยนะครับท่านผู้ชม สีเหมือนแอปเปิลเลย แล้วก็เหมือนกับไอ้ ชมพู่อย่างนั้นนะครับชมพู่ออก สีม่วงอย่างนั้นนะครับ อันนี้ แต่ทีนี้ประเด็นหลักนะครับ ผมจะหาท่านผู้ชมมาปลูกกันวันนี้นะครับ มันมีอะไรมั่งนะครับ อุปกรณ์ อันนี้ทำไมผมเพิ่งเอามาให้ดูนะครับท่านผู้ชม อันเนี้ยผมปกติแล้วผมเชื่อว่า หลายท่านหลายคนใช้กันนะครับ อย่างยาฆ่าหญ้ากับการเกษตรเนี้ยนะครับท่านผู้ชมถ้าใครยิ่งปลูกอ้อยเนี่ยนะครับ ใช้เยอะนะครับ ผมเชื่อว่าใช้เยอะ ยิ่งทำเยอะเท่าไหร่ยิ่งใช้เยอะนะครับอาจบางทีซื้อทีนึงเป็นสิบสิบลังก็มีนะครับ ผมเห็นอย่างนั้นนะครับ พวกคำมันสำปะหลังพวกอย่างเงี้ยนะครับ ต้องใช้อยู่แล้วสารเคมีนะครับ ถ้าไม่มีจริง ๆ หรือ จะเป็นขวดน้ำก็ได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมให้ดู อันนี้ผมมีอย่างนี้นะครับ มีอย่างนี้ ไอ้อย่างนี้เอามาทำอะไรนะครับ อันนี้ผมขอเรียกว่า จะเอามาทำเป็นธนาคารน้ำให้กับต้นไม้นะครับท่านผู้ชม เอามาทำธนาคารให้กับต้นไม้ โดยที่เราจะได้ไม่ต้อง ไปรดทุกวันนะครับ แต่ตอนที่ผมทำอาจจะไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม ผมไม่มีขากล้องแล้วไม่มีคนถ่ายทำให้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชม ให้ผมได้ทำก่อนนะครับ ให้ผมได้ทำก่อน ทำเดี๋ยวผมตัดเสร็จแล้วผมจะมาให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ ผมทำออกมาแล้วนะครับ อันนี้ผมตัดออกนะครับนี่ท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับ นี่ตัดออก ใช้ แกลลอน ยาฆ่าหญ้านะครับทำเป็นธนาคารน้ำนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมตัดออกในลักษณะนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ผมตัดออกหมดเลยนะครับ เพื่อเอาน้ำใส่ง่ายนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะตัดแค่ครึ่งเดียวหรืออะไรก็ได้นะครับ จะเป็นขวดน้ำก็ได้นะครับ แต่ถ้าขวดน้ำเนี่ยมันเล็กเราก็ต้องเติมน้ำบ่อยหน่อยนะครับ แต่ถ้ามันใหญ่อยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็มันจะคุ้มได้5 วัน 7 วันเป็นอาทิตย์เลยนะครับที่เราไม่ต้องรด แล้ว พืช เขาจะได้กินน้ำแน่นอนนะครับ บางทีถ้าเรารด อยู่ข้างบนเนี่ยถ้าดินแน่นแล้วมันจะไม่ซึมถึงล่างนะครับ ก็ให้ตัดตูดออกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมให้ตัดตูดออกอย่างนี้ ฝานี่ก็เปิดออกนะครับ อันนี้ผมยังมีฝาอยู่นะครับ เอาทิ้งไปไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้คือผมจะให้มาทำนะครับ ตัดต้นออกอย่างนี้นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ไปที่ ตรงที่ปลูกเลยนะครับท่านผู้ชมไปกันเลยนะครับ นี่ก็มาถึงกันแล้วนะครับ ผมก็มาขุดหลุมแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็มาขุดหลุมแล้ว ขุดหลุมผมก็ขุดแค่ประมาณนี้เองนะครับท่านผู้ชม ผมก็ขุดประมาณสักกว้าง50เซน ลึก50เซนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคำถามว่า บางทีส่วนใหญ่แล้วคนแนะนำกันถ้าเอาตาม ภาคทฤษฎีเนี่ยนะครับ เขาจะบอกนะครับ เขาจะบอกกว้างเมตรลึกเมตรนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับผมเนี่ย ผมไม่จำเป็นนะครับ ผมคิดอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม ผมคิดอย่างนั้น อันนี้ทำไมผมคิดอย่างนั้น นี่ผมให้ดูนี่นะครับท่านผู้ชม อันเนี้ยนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมเคยทำคลิปไปทีนึงแล้วนะครับ ปลูกอย่างไม่ได้ตั้งใจนะครับ อันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ย คือเป็นแค่เพียงตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมต้องขอพูดถึงไปตอนที่มาที่ไปที่ผมได้มะม่วงพวกนี้มาก่อนนะครับ คือผมไปอบรมนะครับ ผมไปอบรม ซึ่งเขาแจกมานะครับ เขาแจกมา ผมก็เอามาปลูก แต่ความคิดผมในขณะนั้นนะครับ เขาไม่ได้บอกนะครับ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรนะครับ แต่มะม่วงอีเนี้ยมันเป็นน้ำมะม่วงพันธุ์เขียวขมิ้นหรือแก้วขมิ้นนะครับท่านผู้ชม อันนี้ที่ผมได้มาเนี่ย แต่ผมปลูกผมก็ปลูกไปแค่ขุดหลุม ขุดหลุมอย่างเงี้ยนะครับ ก็แค่หลวมต้นเขานะครับ ก็แค่หลวมถุงยางอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ เนี้ยนะครับ ก็ผมก็ขุดไปแค่หลวมถุงยางเนี้ยนะครับ แค่นี้เองนะครับท่านผู้ชม ก็ผมก็คิดว่า มะม่วงที่เขาแจกเนี้ยนะครับ เขาคงไม่ใช่เอามะม่วงพันธุ์ดีมาแจกล็อกนะครับ ก็เนื่องจากมะม่วงพันธุ์ดีเนี้ยราคามันค่อนข้างแพงนะครับ ต้นพันธุ์เขาค่อนข้างแพง ผมก็เลยไม่ได้ปลูกดีนะครับ ก็ปลูกอย่างไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละนะครับ ผมว่าอย่างไงมันก็คงไม่ใช่พันธุ์ดีนะครับ แต่ปรากฏว่าออกลูกมาเป็นพันธุ์ดีนะครับท่านผู้ชม ก็คือเขียวขมิ้นหรือแก้วขมิ้นนะครับ ผมก็ถึงบอกว่ามันไม่จำเป็นนะครับ มันไม่จำเป็นสำหรับผมนะครับ แต่ถ้าใครขุดได้ก็ดีนะครับท่านผู้ชม ดินมันจะได้ไม่แน่นนะครับท่านผู้ชม แต่สิ่งวันนี้ที่ผมตามมานำมาอีกหนึ่งอย่างนี่คือใบไผ่นะครับ ผมเอามารองพื้น ผมมีใบไผ่อยู่นะครับท่านผู้ชม ใบไผ่เนี่ยผมเอามารองพื้น คือหนึ่งไม่ให้ดินแน่นนะครับท่านผู้ชม มีอะไรก็ได้เศษฟางหรืออะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็อย่างเป็นใบตะไคร้อย่างนี้ก็ได้นะครับให้เอามาใส่รองพื้นก็ได้ เพื่อดินเขาไม่แน่นแล้วรากเขาจะได้เดินไวพืชจะได้โตไวนะครับท่านผู้ชม นี่ผมใช้ใบไผ่นะครับ ผมมีใบไผ่อยู่ เอาใบไผ่มารองก้นหลุมนะครับแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากับดินนะครับ เอาดินใส่มั่งนะครับท่านผู้ชม ตอนผมทำอาจจะไม่เห็นนะครับ เนื่องจากไม่มีคนถ่ายทำเอาดินใส่คลุกเคล้ากับดินมั่งนะครับ อย่าใส่แต่อย่างเดียวโดดๆนะครับท่านผู้ชม ให้ผสมกับดินไปด้วยนะครับ อันนี้ถ้าปลูกอย่างเงี้ยโตไวเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ผมก็ขอเวลา ไอ้สับดินก่อนนะครับ ก็ผสมใบไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาให้ดูอีกทีนึงขั้นตอนนึงนะครับ นี่นะครับ ผมคลุกเข้ากับดินแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ออกมาประมาณนี้ แล้วก็เอา ต้นไม้ที่เราต้องการปลูกเนี่ยปลูกเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนปลูกเนี่ย มีหลายคนนะครับพูดนะครับ หลายคนแนะนำผมเห็นอยู่นะครับท่านผู้ชม โดยให้ปลูกข้างหุงดำอย่างนี้นะครับข้างหุงเพราะอย่างเงี้ยจะเป็นหุงอะไรก็ตามนะครับท่านผู้ชม ให้ปลูกอย่างนี้เลยนะครับ เขาก็บอกว่าบางคนเดี๋ยวมันก็ผุเอง อย่าทำนะครับท่านผู้ชมอย่าทำในเมื่อหุงพลาสติกเนี่ยโดนฝังอยู่ในดินเนี่ย หลายปีนะครับ หลายปี กว่าที่เขาจะผุที่จะย่อยสลายเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้ารากมันออกมาเนี่ยเขาจะดันถุงปุ๋ยไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันอยู่บนเนี่ย อยู่บนดินเนี่ยนะครับ เจอสภาพดินฟ้าอากาศเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแดดเผามั่งเปียกน้ำมั่งเนี่ย เขาจะผุไวนะครับ ไม่เกิน2 ปีเขาก็ผุละนะครับ แต่ถ้าอยู่ในดินอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆ5 ปีไม่มีการผุนะครับท่านผู้ชม อย่าเชื่อใครเพราะฉะนั้นให้เอาดินออก ให้เอาถุงออกนะครับท่านผู้ชมให้เอาถุงออก อย่าไปปลูกข้างถุงนะครับ อย่าปลูกข้างถุง เดี๋ยวผมก็จะปลูกก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็ให้มาดูนะครับอันนี้ ที่ผมบอกว่าทำเป็นธนาคารน้ำนะครับนี่ท่านผู้ชม ให้เราเอามาฝังไว้ใกล้กับต้นไม้อย่างนี้นะครับนี่ นะครับ อย่าชิดกับต้นนะครับ อย่าชิดกับต้นนี่ผมให้ดูนะครับ ให้ห่างจากต้นหน่อยนึงนะครับ อันเนี้ยที่ผมบอกว่าเป็นธนาคารน้ำคือเราต้องการเอาน้ำใส่ไว้นี่นะครับท่านผู้ชม เอาน้ำใส่ไว้นี่ ตอนแรกๆเนี้ยในเมื่อดินที่เราปลูกใหม่ๆเนี้ยดินเขายงอยู่เนี้ย น้ำมันอาจจะไม่อยู่นะครับ พอนานไปเข้าสัก หลายวันเข้าสักนั่นไปน้ำเขาจะอยู่นะครับ พอดินเขาเริ่มแน่นปั๊บน้ำเขาจะค่อยซึมลงไปซึมลงไปเรื่อยๆนะครับ คือลงไปหารากเขาอย่างเงี้ยยังไงก็ได้กินนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าทำเป็นธนาคารน้ำให้กับต้นไม้นะครับ โดยเรา ไม่ต้องรดทุกวันนะครับ อย่างน้อยๆ5 วันเนี้ยได้เลยนะครับ5 วันถึง1 อาทิตย์เนี้ยนะครับท่านผู้ชมโดยเราไม่ต้องรดนะครับ เพียงเราเติมน้ำอย่างนี้นะครับ แล้วพืชเขาได้กินน้ำแน่นอนนะครับท่านผู้ชม แต่วิธีฝังเนี้ยนะครับ อันนี้ผมจะฝังโหดินไว้นิดนึงนะครับท่านผู้ชม ทำไมโหดินไว้นิดนึง พืชบางอย่างเนี้ย ถ้าเราเป็นพืชต้นเล็กอยู่เนี้ยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นผักหวานหรือจะเป็นไม้พันธุ์อย่างอื่นเนี้ย ก็ตามนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราฝังลึกไปบางทีรากเขาจะ ออกมาชนกับต้นไอ้ที่เราทำเป็นธนาคารน้ำให้เขานี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็เลยไม่เลือกฝังลึกฝังหมดนะครับ แต่ถ้าฝังไม่หมด ถ้าฝังแค่หน่อยเดียวปัญหา อันดับแรก ตอนเราใส่น้ำน้ำมันจะดันขึ้นมานะครับท่านผู้ชมน้ำมันจะดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนื่องจากระดับน้ำอยู่สูงกว่าพื้นดินเยอะนะครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับ ต้องคำนวณดู ถ้าเราโหไว้สูงเยอะ เราฝังลงไปหน่อยเดียวเนี้ยน้ำสูงกว่าพื้นดินเนี้ยตอนเราเติมน้ำ น้ำมันจะดันขึ้นมานะครับ น้ำมันจะอยู่ไม่เต็มที่เราทำธนาคารน้ำให้เขานี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาว่า ท่านปลูกพืชขนาดไหนนะครับ ปลูกพืชขนาดไหน คือต้นเล็กต้นโตว่ารากพืชเขาอยู่ ประมาณไหนนะครับท่านผู้ชม อันเนี้ย ถ้ามันอยู่ในร่มสามารถอยู่ได้หลายปีเลยนะครับท่านผู้ชม 3-4 ปีเนี่ยเขาอยู่ได้เลยนะครับ ถ้าตากแดดตากร้อนนี่ก็ปี2 ปีเขาก็กรอบเหมือนกันนะครับ เนื่องจากผ้า พลาสติกเขากรอบนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม อันนี้ผมบอกแล้วว่า ให้ท่านดูที่พืชของท่านด้วย ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ขนาดไหน รากเขาจะอยู่บนอยู่ล่างประมาณไหนนะครับท่านผู้ชม มันจะมีผลต่อรากพืชของเรานะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้ขวดน้ำอย่างนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้ขวดมันเล็กนะครับ ขวดมันเล็กแต่เราต้อง เติมน้ำบ่อยหน่อยนะครับ เติมน้ำให้เขาบ่อยหน่อย เพราะเนื่องจากบรรจุน้ำได้น้อยนะครับ อันนี้ ผมก็มาให้ดูกันนะครับ มาดูกัน ปลูกอย่างเงี้ยรอดแน่นอนนะครับ แต่ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปรดน้ำทุกวันนะครับท่านผู้ชม แล้วรากพืชเขาได้กินแน่นอนอย่างเงี้ยรอด 100% นะครับ พืชรอด 100% ไม่มีการตายนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอามาแนะนำให้ท่านผู้ดูผู้ชมกัน ไว้เป็น แบบอย่างนะครับ สิ่งที่เราควรอยากจะทำนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็โดยเราไม่ต้องซื้อนะครับ แต่ผมแนะนำว่ามันมีอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมทำการเกษตรเนี้ย ท่านผู้ชมอย่า ไปหา ซื้อร้านของเก่าก็ได้ แต่มันจะแพงนะครับ เราขายไปเนี่ยไม่กี่ตังค์แต่ไปซื้อมาเนี่ย มันจะหลายบาทเลยนะครับท่านผู้ชมพอไปตกมือเขาแล้วนะครับท่านผู้ชม อันเนี้ย มันไม่มีประโยชน์แต่กับเราเอามาทำเป็นประโยชน์เป็นธนาคารให้กับพืชเป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ